เฮ้ยบิตตี้ หลานชายกับหลานสาวลุงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อคุณลุง
บิตตี้หลานรักของลุง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พระเจ้าอวยพรนะพระเจ้าอวยพรพระเจ้าอวยพรไม่จำเป็นหรอกหลานรัก ลุงมีอะไรมาให้เนี่ยดูนี่สินี่คือกุญแจร้านของลุงนะ จากนี้ไปร้านของลุงจะเป็นของหลานแล้ว
อย่าบังอาจนะ สุกีแกอย่า บังอาจมายุ่งกับเรื่องของเราเด็ดขาดเลย
สองร้อยห้าสิบรูปีต่อกิโล อัลมอนด์สองร้อยห้าสิบรูปีต่อกิโล ผมแนะนำให้ทาน มันจะช่วยเพิ่มความฉลาดให้คุณคุณแม่ลืมสิ่งที่ผมบอกหลังน้องสาวผมตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ผมบอกแล้วว่า บ้านหลังนี้เป็นของลูกน้องสาวผมเช่นเดียวกันตราบใดที่พวกเขายังอยู่ที่นี่ผมก็ยังเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้อยู่เมื่อไหร่ที่พวกเขาต้องการผม ผมก็จะมาแล้วสู้เพื่อทวงสิทธิ์ของพวกเรา กายตรี สวัสดี บิตตี้โทรหาผม ผมรู้สึกแย่มากตอนที่บิตตี้บอกว่ากายตรีถูกไล่ออก แต่ทันทีที่บิตตี้บอกผมว่าเธออยากทำอะไรผมก็ปลาบปลื้มสุดๆเลย มีอะไรน่ายกย่องไปกว่าความกล้าอีกหรือไงสาวน้อยคนนี้อยากสร้างธุรกิจในอัลลาฮาบัดเธอน่ะจะได้ช่วยเหลือจุนเจือพ่อของเธอได้ สมาชิกของครอบครัวเธอและสังคมนี้ควรภาคภูมิใจในตัวเธอเซ่ผมสนับสนุนบิตตี้ทุกๆอย่างนะคุณลุง นี่มันไม่ถูกต้องนะครับ อย่าให้ท้ายบิตตี้สิ คุณย่าตัดสินใจแล้วว่าบิตตี้จะทำธุรกิจไม่ได้ทำไม คุณย่าของแกไม่ใช่พระเจ้าสักหน่อย แกไม่ต้องหลับหูหลับตาเชื่อทุกอย่างที่ย่าพูดก็ได้ โลกนี้กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วแต่แกยังยึดติดอยู่กับกฎที่เข้มงวดนี่ เด็กสาวคนหนึ่ง อยากยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองและจุนเจือพ่อของเธอด้วยมันไม่น่าภูมิใจหรือยังไง บอกหน่อยสิทุกคนคือส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้หรือเปล่า เราต้องถามความเห็นของทุกคนรวมสมาชิกทุกคนของครอบครัวมาถามว่าทุกคนอยากให้บิตตี้สร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่หรือไม่ย่าของแกไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนคนอื่นเธอไม่มีสิทธิ์นั่น เธอไม่ใช่หัวหน้าที่นี่เพราะความดื้อด้านของเธอนั่นละน้องสาวของฉัน ถึงได้ตายไป แต่เธอก็ยังดื้อด้านแต่โปรดปล่อยพวกเราไปเถอะนะ ทุกคนที่นี่คือส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ใช่ไหม บอกหน่อยมีกี่คนที่คิดว่าบิตตี้ควรจะสร้างธุรกิจของตัวเอง ใครคิดว่าบิตตี้คิดถูกบ้าง บอกมาสิ หนึ่งสอง สาม สี่ กายตรี
เฮ้ย นี่เหมือนการโหวตเลย
มีห้าจากแปดคนที่คิดว่าบิตตี้ควรจะสร้างธุรกิจของตัวเองเสียงส่วนใหญ่เข้าข้างบิตตี้
รู้จักขอบเขตของแกบ้างสุกีแกพยายามจะพิสูจน์อะไรที่นี่ ที่นี่เป็นคูหาเลือกตั้งหรือยังไง
ไม่ ไม่ใช่เลย นี่ไม่ใช่คูหาเลือกตั้งผมแค่พยายามยุติธรรมที่นี่ อย่างโง่ไปหน่อยเลยคุณนายศรีสวัสดิ์นี่เป็นการตัดสินใจของสมาชิกครอบครัวคุณอย่างนั้นก็เคารพมันบ้างเซ่ นี่เป็นกุญแจร้านของลุงนะ ใช้ชีวิตตามที่หลานเลือกเถอะ ขอให้หลานประสบความสำเร็จ
ก็ได้ แกได้กุญแจร้านไปแล้วทีนี้ขอดูหน่อยว่าแกจะสร้างธุรกิจตัวเองได้ยังไง กายาตรี ถ้าแกให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับธุรกิจของบิตตี้ฉันจะฆ่าตัวตาย และบิตตี้ ถ้าแกรับความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากสุกี ฉันจะโดดแม่น้ำคงคาตายเลยคอยดู
บิตตี้อยากเป็นนักธุรกิจนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แม่ครับผมจะทำยังไงดีอ่ะ
ลูกหมายความว่ายังไงฮะ อภิเษกลูกเพิ่มอีโก้ให้คนเหล่านั้นด้วยการขอแต่งงานบิตตี้ ครอบครัวบิตตี้ลืมไปแล้ว ว่าครอบครัวเจ้าบ่าวจะต้องเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้นะ แม่ไม่เคยชอบบิตตี้เลย ถึงจะมาจากครอบครัวที่ดีแต่เธอก็ไปเถียงกับคนชั้นต่ำมันทำให้แม่โมโหมาก แต่อภิเษกแม่จะไม่ยอมทนกับพฤติกรรมแบบนี้ บิตตี้เป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของเรา เธอต้องทำตามกฎของเราสิ
แม่ครับ อย่าเพิ่งโกรธสิครับแม่
อภิเษก ความโกรธของแม่แกมีเหตุผลนะ คนพวกนี้ทำเกินไปแล้ว
ลืมเรื่องนั้นซะ โทรหาคุณศรีสวัสดิ์แล้วก็ปรึกษาเรื่องนั้นกับเขาสิ
อืม
พ่อครับได้โปรด อย่าทำแบบนั้นเลยนะครับพ่ออีกแค่ไม่กี่วันเองพอผมแต่งงานกับบิตตี้แล้วเนี่ยเราทำให้เธอทำตามที่เราต้องการเองแล้วกัน แต่ถ้าเราคัดค้านที่บิตตี้ตัดสินใจสร้างธุรกิจตอนนี้เนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อการแต่งงาน
บิตตี้หลานรักของลุงทำไมถึงเศร้าแบบนี้ล่ะ ลุงจะให้หลานยืมเงินเอง คุณนายศรีสวัสดิ์ไม่มีทางรู้หรอกนะและถ้าเธอรู้ก็บอกว่าไปยืมมาจากคนอื่นสิ
ไม่ค่ะคุณลุง หนูจะไม่โกหกค่ะ หนูจะหาทางออกอื่นเอง <laughs> ตอนนี้หนูมีงานแล้วนะคะ งานหนูสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วด้วย หนูแค่ต้องหาเงินมาให้ได้ แล้วหนูก็จะเริ่มทำร้านของหนูได้ แต่ว่าหนูจะไม่ยืมเงินจากคุณลุงหรือว่าพ่อ
เวลาที่หลานพูดแบบนั้น หลานทำให้ลุงนึกถึง แม่ของหลาน หลานเหมือนแม่หลานมาก เมื่อเธอตัดสินใจอะไรไปแล้ว เธอจะไม่หยุดจนกว่าจะทำสำเร็จ ยังไงก็ตามไปกันเถอะนะ
ไปไหนคะ
ไปเปิดร้านกันไง มันปิดมาหลายปีแล้วตอนนี้
พี่บิตตี้บอกหน่อยสิว่าพี่จะเปิดร้านอะไรอะฮะ
โอ้ชริยาอดทนหน่อยสิ
อืม
เกมคริกเก็ตเริ่มต้นจากการทอยเหรียญเสมอ เพราะงั้นรออีกสักหน่อยนะ เหลือแค่ไม่กี่อย่าง และทุกอย่างก็จะเรียบร้อย
อืม
ก่อนอื่นฉันต้องหาเงินมาให้ได้ซะก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะสร้างธุรกิจอะไรดีนะ โอเค ทั้งสองคนอยู่ที่นี่นะ ไม่งั้นย่าจะด่าเธอสองคนเอา คุณลุงกับฉันจะไปที่ร้านเอง
ไปกันเถอะ มาเถอะ
กายตรีถ้าแกให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับธุรกิจของบิตตี้ฉันจะฆ่าตัวตาย และบิตตี้ถ้าแกรับความช่วยเหลือทางการเงินจากสุกี ฉันจะโดดแม่น้ำคงคาตายเลยคอยดู
อ่านี่ไง ร้านของลุง มันปิดมาหลายปีแล้วละ
มาสิ
เอาลาก่อนครับรอก่อน
บิตตี้ หลานดูอะไรอยู่เหรอ
คุณลุงคะ หนูแค่สำรวจร้านข้างๆนะคะ
มีอะไรให้ดูเหรอนี่เป็นตลาดที่คึกคักมีกิจกรรมมากมายที่นี่ ไม่นานหลานก็จะเป็นส่วนหนึ่งของมันนะนะ
เออคุณลุงคะเขาชื่อมาฮิค่ะ เขาเป็นผู้รับเหมาขายทรายนะคะ มาฮินี่ลุงฝั่งแม่ของฉันชื่อสุกี
สวัสดีครับคุณลุง
โชคดีโชคดี
คุณบอกผมเรื่องเขาแล้วร้านนี้เป็นของเขาใช่ไหมครับ
แหมมาฮิมันเคยเป็นของฉันตอนนี้มันเป็นของบิตตี้แล้วเธอจะทำงานที่นี่เธอจะเริ่มธุรกิจที่นี่
แหมข่าวดีมากๆเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วนะเธอต้องประสบความสำเร็จแน่ คุณลุงครับคุณไม่รู้ความสามารถของเธอ เธอมีทักษะทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมากเธอน่ะเก่งสุดๆผมบอกเธอว่าอนาคตธุรกิจของเธอน่ะจะสดใสแน่นอน ตอนนี้คุณเริ่มทำธุรกิจแล้วแล้วเรื่องหุ้นส่วนล่ะฮะ เอาที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงผมมั่นใจว่าคุณต้องมีทุนตั้งต้น คือพ่อของผมเนี่ยเป็นคนปล่อยเงินกู้ ผมบอกให้พ่อผมให้คุณกู้เงินเท่าที่คุณต้องการได้เลยครับ
เฮ้บิตตี้ หลานอยู่นี่เอง เราคิดอะไรไม่ออกถ้าท้องว่างนะ ทานเชวดาสิลุงบอกให้จันทนาทำมาให้ ทำไมถึงดูเศร้าแบบนี้ล่ะ
คุณลุงคะ
อืม
มาฮิน่ะเขาเป็นคนดี
อืม
แต่คุณลุง คุณลุงไม่รู้จักพ่อของมาฮิเขาชื่อลัดดูซิงนะคะ
อืม
เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเขาค่อนข้างจะอันตรายเลย
จริงเหรอ
คุณลุงรู้จักคุณคุปตะเพื่อนบ้านของเราใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
เขาไปกู้เงินมาจากพ่อของมาฮินะคะ
โอเค
แต่ว่าเขาหาเงินมาจ่ายให้ไม่ทัน คุณลัดดูซิงก็เลยลากเขาออกมาจากบ้าน และเหยียดหยามเขาท่ามกลางฝูงชน
อร่อยอืม
คุณลุงคะหนูกังวลว่าการกู้เงินจากลัดดูซิง จะเป็นความคิดที่ดีหรือเปล่า
นี่ถามลุงใช่ไหม ที่จริงนั่นนะ ทุกธุรกิจมีกฎและนโยบายของมันเองนะทุกธุรกิจมีข้อดีและข้อเสียของมันเองลุงก็เป็นนักธุรกิจ <laughs> รู้รู้ว่าอะไรที่ต้องมีในการลงทุนมันมีค่าใช้จ่ายและก็กำไร และหลานก็เป็นนักเรียน หลานไม่มีทางกู้เงินจากธนาคารมาเริ่มต้นธุรกิจได้หลานเลยต้องไปกู้เงินจากคนปล่อยกู้ ทีนี้ถ้าคนปล่อยกู้ตกลงจะให้กู้ เขาต้องอยากได้อะไรอาจจะเป็นทองเป็นเงินเป็นอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรที่มีค่าแต่หลานไม่มีอะไรที่เป็นชื่อของหลานเลยในกรณีนั้น มันจะดีกว่าไหมถ้าหลานกู้เงินจากคนที่รู้จักกันนะ ใช่ไหม ส่วนเรื่องและดูซิงเนี่ยพฤติกรรมและนิสัยของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เราแค่ต้องทำงานหนักเพื่อธุรกิจของเราฮะ เราจะสร้างธุรกิจทำเงินและก็จ่ายคืนเงินกู้เขา แล้วเขาจะมาสร้างปัญหาเราได้ยังไงการปล่อยกู้คือธุรกิจของเขาถ้าเขาให้ใครสักคนกู้และคนคนนั้นไม่จ่ายคืนเขาก็ต้องเข้มงวดบ้าง ทำไมหลานต้องคิดเรื่องพวกนี้ด้วยล่ะฮะ หลานจะไม่ได้อะไรเราถ้าหลานไม่ยอมเสี่ยงบ้างนะ และลุงว่าคนเราไม่ควรกลัวปัญหาคนเราควรต่อสู้เพื่อแก้ไขปัญหา ไปพบและดูสิงซะเสีย ถ้าเขาไม่ยอมให้เรากู้ลุงก็จะหาทางทำอะไรสักอย่างหลานจะกังวลไปทำไม
หนูจะไปบอกพ่อเรื่องไปหาคุณซิง เพื่อขอกู้เงินค่ะ
ได้เขาต้องรู้เรื่องนี้แต่รีบมาล่ะเพราะเราต้องไปพบและดูซิงกันอีกอะฮะ
พ่อครับพวกเขามาแล้ว พ่อครับนี่บิตตี้และนี่คือลุงฝ่ายแม่ของเธอ สวัสดีครับคุณลุง
นี่จัตตาไปสั่งชามาให้ทุกคนสิผมจะไปสั่งให้เองเดี๋ยวก่อน ผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะ ไม่มีใครตัดสินใจอะไรแทนผมได้หรอกรู้ไหม เรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะเพราะงั้นพวกคุณทุกคนยังเป็นคนแปลกหน้าสำหรับผม และผมจะไม่รับอะไร จากคนแปลกหน้า เออครับ
จัตตา ไปสั่งชามาสิ เร็วๆเข้าล่ะ
มาฮิบอกผมแล้ว แต่ก่อนที่ผมจะตัดสินใจอะไรผมอยากถามคุณบางอย่าง ถามมันเลยครับทำไมเธอถึงอยากเปิดร้านล่ะงานอดิเรกเหรอหรือว่าเป็นอาชีพที่เธออยากจะทำกันเหรอ
ไม่ใช่ทั้งงานอดิเรกไม่ใช่ทั้งอาชีพค่ะ ฉันอยากช่วยเหลือพ่อของฉัน และเพื่อช่วยจุนเจือพ่อของฉัน ฉันอยากทำธุรกิจ
แปลว่าเธอจำเป็นต้องใช้มัน ฉันคิดว่าเธอจะดูแลธุรกิจได้ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันจะไม่ให้เธอกู้เลยสักแดงเดียว ฉันจะให้เขาเป็นคนกู้ แปลว่า ฉันจะให้เงินกู้เขาแต่เธอจะเป็นคนใช้มัน ฉันไม่อยากให้เธอกู้เงิน ไม่ใช่เพราะเธอยังไม่มีประสบการณ์หรือว่าเพราะเธออยากจะสร้างธุรกิจ เหตุผลก็คือ เธอเป็นผู้หญิง และผู้หญิงไม่ควรทำธุรกิจด้วยตัวเองอะนะ เป็นอะไรไป รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ฉันพูดออกไปเหรอ
ค่ะ
ว้าว แปลว่าเธอเป็นคนจริงใจมากๆเธอบอกฉันว่าเธอรู้สึกยังไงจริงๆเน่ะ บันวาน
ครับ
เออเออคุณซิงครับ ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม เราเชื่อว่าลูกสาวนำความรุ่งเรือง เพราะงั้นมันควรจะเป็นเรื่องดี ถ้าคุณจะให้บิตตี้เป็น คนกู้เงิน ขอบคุณมาก ฟังผมให้ดีนะ ครับ ผมสนใจแต่อะไรที่จะให้ผมมากกว่าที่ผมให้ไป คุณเข้าใจไหม ผมสนใจในดอกเบี้ยมากกว่าต้นทุน ผมหวังว่าผมจะได้ดอกเบี้ยตรงเวลา ถ้าคุณไม่ระมัดระวังเรื่องนั้นเนี่ย มันต้องใช้เวลานาน คนอย่างลดูซิงก็จะลืมมารยาทของตัวเอง เอา เอาชามาเสิร์ฟทุกคน ทีนี้ก็ดื่มชาซะ บิตตี้เธอหาเงินมาจนได้ เฮ้ยแต่เธอจะไม่สามารถเริ่มธุรกิจได้เธอจะไม่ยอมให้เธอทำแบบนั้น